สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ <laughs> ชอบรูปโปรไฟล์ไหมผมว่าสวยนะ ผมไม่นึกไม่ฝันว่าผมจะสวยขนาดนี้ <laughs> นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับแล้วก็วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอวิเคราะห์ราคานะครับเดาราคากับฐิติกรนะครับ กับผม Thitikorn Phumma นะครับ สาวสวยนักเทรดโปรแกรมเมอร์ของคุณนะครับ โอเคสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ราคาตัวของสินค้าเกษตรกันโดยหลักๆแล้วก็จะมี ราคาข้าว ราคาข้าวโพด ราคาน้ำตาล ราคาไม้แปรรูปและก็ ราคาเนื้อหมูไม่ติดมัน สำหรับในวิดีโอนี้เราจะวิเคราะห์ราคาสินค้าเกษตรกันนะครับ โดยโอเคเรามาเริ่มจากสัญญาราคาข้าวก่อนราคาข้าวผมอ้างอิงจากสัญญาซื้อขายล่วงหน้าข้าวนะครับ โดยราคาณตอนนี้ต่อ1หน่วยนะครับในสัญญาก็คือ 13.480 US ดอลลาร์นะครับ บวกมา 0.7 0.170 จุดนะครับบวกมา 1.28% นะครับ ค่อนข้างช้า แต่ปิด YouTube ก่อน <laughs> อันนี้ Twitter ผมนะคุณจะติดตามผมก็ได้นะครับ Twitter โอเค เรามาดูกราฟราคากัน โดยตัวราคานี่คือราคาสัญญาซื้อขายล่วงหน้าข้าว โดยก่อนหน้านี้ผมได้ทำการวิเคราะห์ราคาข้าว อันนี้เป็นกราฟรายวันนะครับ1แท่งเทียนเท่ากับ1วันนะซึ่งผมได้เริ่มเดาตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยผมเดาว่าเนี่ยผมได้ทำการตีเส้นตีตัวของ คอมค้างว่ะแป๊บนึงนะ อ๋อโอเค ผมได้ทำการวิเคราะห์นะครับโดยทำการตีไอ้นี่นะครับตีเส้น support and resistance ตรงนี้แล้วก็เส้น trend line ตรงนี้ซึ่งมันทำทรงเป็นสามเหลี่ยม ascending triangle นะครับก็คือสามเหลี่ยมที่มันเป็นแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมขึ้นนะครับแบบนี้ สามเหลี่ยมปักปิดขึ้นแบบนี้มันก็จะเรียกว่า ascending triangle แต่ถ้าหากว่าเป็นตรงกันข้ามเนี่ย เราจะเรียกมันว่า descending มีโอกาสที่จะทะลุลงนะครับแต่อันนี้ มัน เหนือความคาดหมายของผมไปเพราะว่า มันไม่ทะลุเส้นแนวต้านที่ 13.8020 นะครับ มันไม่ทะลุ ก็เลยทำให้ราคา มาไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้โดยผมตีตัวของ support resistance ข้างล่างนี่ก็คือ 1.13.145 ดอลนะครับ แนวต้านราคาอยู่ที่ 13.820 แล้วก็แนวรับราคาอยู่ที่ 13.145 นะครับณราคาปัจจุบันคือ 13.480 นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยราคาเรายังบอกแนวโน้มไม่ได้ว่าราคาตัวของข้าวสารเนี่ยตัวข้าวนะครับ ราคาของตัวข้าวเนี่ยมันจะ ไปทางทิศทางไหนเพราะว่าตอนนี้ ค้างอีกแล้วให้ตายสิมันไม่เคยค้างแบบนี้มาก่อนนะ บอกว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ โอเค คือมัน sideway อยู่แถบนี้นะครับก็เลย มัน sideway up นะ แล้วก็ไปทำทรงเป็น Triangle Ascending แล้วก็มาชนตรงนี้ซึ่งมันไม่ทะลุเข้าไปปกติแล้วถ้าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะทะลุขึ้นแต่ มันเกินความคาดหมายก็คือมันทะลุเส้น trend line ตรงนี้มา มันก็จะ sideway ตรงนี้ อันนี้ยังบอกแนวโน้มไม่ได้ผมยังถือว่ามันเป็นกลาง โอเคเรามาดู indicator กัน ถ้าเราใช้ indicator ในการอันนี้ indicator นี้มันอยู่ในเมฆนะครับมันอยู่ในเมฆที่ผมทำไว้อันนี้เป็น indicator ที่ผมเขียนเองก็คือ Expert Token Buy Sell Signal นะครับคุณสามารถ พิมพ์ใน Trading View นะครับ Trading View กดเข้าไป นะครับ พิมพ์ไปว่า Expert Token นะครับ Buy Sell Signal นะครับคุณสามารถ ใช้ของผมได้นะครับ เขียนโดย Alex B. Lead นะครับ Alex B. Lead Alex B. Lead นะครับ โอเค ซึ่งตัวของ Indicator Expert Token Buy Sell Signal เนี่ย ยังบอกเทรนด์ไม่ได้ นะครับยังบอกเทรนด์ไม่ได้ตรงนี้มีสัญญาณบอกให้ซื้อนะครับแต่ ยัง ให้ทับมือก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวดูเส้นน้ำเงินก่อนนะ ราคาก็อยู่เหนือเส้นน้ำเงินนะก็อาจจะมีแนวโน้มที่มันจะขึ้นแต่มันก็มีแนวโน้มที่มันจะลงด้วยเช่นกันเพราะเมฆนี้มันอยู่ในเมฆนะฮะ ก็คือถือว่า sideway เราจะบอกเทรนด์ไม่ได้ แล้วเรามาลองดูตัวของ indicator หนึ่งที่ผมชอบใช้ก็คือ Ichimoku Cloud ปิด โอเคปิด Expert Token แล้ว ซึ่งมันก็ sideway อยู่ในเมฆเหมือนกันนะครับ sideway อยู่ในเมฆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราบอกทิศทางของราคาไม่ได้ นะครับ โอเคราคาข้าวเราก็จบกันไป นะครับต่อมาเรามาดูราคาข้าวโพดกัน อ้างอิงจากสัญญาอ้างอิงราคาจากสัญญาซื้อขายล่วงหน้าข้าวโพด ราคาณปัจจุบันอยู่ที่117นะครับUSX อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า USX เป็นหน่วยอะไร นะครับ เรามาเปิดดู กราฟกัน โอเค เราดูราคาข้าวโพดนะครับ โอ้ นี่มันทะลุ ตัวของ อันนี้ผมตีตัวของ support and resistance นะครับ อยู่ที่ตรงนี้ โดย แนวรับแนวต้านไม่ให้ขึ้นเนี่ยอยู่ที่ 580 นะครับ ส่วนตรงนี้ ราคาอยู่แนวต้านอยู่แนวรับอยู่ที่520 นะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ 517 มันทะลุ ตัวของเส้น เส้นนี้เนี่ยทะลุลงมาเนี่ย นะครับ ราคาต่ำสุดของช่วงนี้ก็คือ 496 นะครับ 496 ราคาต่ำสุดนะครับของวันนี้ ราคาสูงสุดนะครับ ได้มาแตะเส้นนี้อีกครั้งนึงก็รีเจ็คลงมานะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถบอกเทรนด์ได้เช่นกัน แต่เรามาดู RSI ก่อน ผมลืมดู RSI เนี่ยเมื่อกี้นี้แต่ก็ช่างมันเถอะ นะครับ เรามาดู Expert Token กัน มันเป็น Sideway เหมือนกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ ไอ้ตรงสัญญาณตรงนี้มันบอกว่า buy มันบอก buy ใช่ไหม แต่ ตัวเส้นน้ำเงินเนี่ย เส้นน้ำเงิน ไอ้ราคาเนี่ยมันอยู่ใต้เส้นน้ำเงิน นะครับ เป็นแท่งแดง อยู่ใต้เส้นน้ำเงิน แล้วก็เป็น เมฆแดงด้วย เพราะฉะนั้น ตรงนี้คุณอาจจะเปิดพิจารณาเปิดตัวของ position เพราะว่า position ส่วนตรงนี้เนี่ยมันสอดคล้อง RSI สอดคล้องกับราคาปัจจุบัน สอดคล้องกับราคานะครับ คือมันหักหัวขึ้นนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถบอกเทรนได้ชัดเจน มันอาจจะทะลุตรงนี้แล้วก็รีเจ็คขึ้นมา ชนตรงนี้ ชนตรงนี้อาจจะทะลุขึ้นไป หรือไม่อาจจะชนเด้งลงมาอยู่ในกรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรามาดูตัวของ ในเมื่อ indicator อันนี้มันใช้ไอ้นี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามาใช้ ตัว built-in ตัว Ichimoku แล้วกันนะครับ โดยราคาณตอนนี้เนี่ย อยู่ในช่วงขาลง อยู่ในช่วงขาลง เมฆสีแดง เส้นแดงนี่อยู่เหนือเส้นน้ำเงิน แล้วก็เส้นตัวนี้โผล่มาจากกราฟนี้แล้ว เพราะฉะนั้น ราคาข้าวโพดเนี่ยมีโอกาสที่จะลง นะครับ ทะลุตัวของ มันอาจจะทะลุ มันทะลุตรงนี้ไปแล้วล่ะ มันไม่อาจทะลุหรอก มันทะลุตรงนี้ไปแล้ว ทะลุลงมา รีเจ็ค แล้วก็ลงต่อ ราคาข้าวโพดอาจมีแนวโน้มที่จะลงต่อ นะครับ สำหรับนักเทรดอาจจะพิจารณาเปิดตัวของ position short นะครับ โดย เส้นแนวนอน คือวิธีการถ้าหากว่าผมใช้ indicator ตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัว Ichimoku เนี่ย เวลาผมเทรด เวลาผมเก็งกำไรเนี่ย ผมจะใช้เมฆเป็นตัวไอ้นี่นะครับ โดยนี่เป็นเส้นสีแดง เส้นสีแดง นี่คือ stop loss ผมอาจจะตั้ง take profit ตรงนี้ แต่มันสั้นไป เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ มันมี เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าวัดจากเส้นราคาตรงนี้ รู้สึกว่าควรลาก stop loss มาตรงนี้ มาเมฆบนตรงนี้ จริงๆ ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะลากไว้ตรงนี้แล้วกัน อาจจะตั้ง stop loss ตรงนี้ แล้วก็ take profit เดี๋ยวก่อน จริงๆ มันมีไอตัวของ paper trading แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเปิดเป็น ไม่สามารถซื้อขายได้ อ๋อ อันนี้ที่เปิดตำแหน่ง เปิดตำแหน่งเล่นกัน <laughs> อันนี้ที่เปิดตำแหน่งเล่นกัน เป็นทองคำกับตัวหุ้น Google นะครับ แป๊บนึงนะ โอเค ไม่มีอะไรสำคัญ มาต่อ อันนี้ก็ช่างแม่งแล้วกัน คุณอาจจะพิจารณาเปิด position นะในการเก็งกำไรนะครับ เปิด ผมคิดว่า ตรงเส้นแนวต้านตรงนี้ควรเป็น stop loss แล้วก็ take profit ก็แล้วแต่คุณจะวางแผนว่าจะ take profit ตรงไหน ผมอาจจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตั้ง profit ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมต้อง ตัวสถานะ short ถ้าเป็นสถานะ short นะ เปิดนะ ตรงนี้ โอเค ผมอาจจะตั้ง stop loss นะเส้นนี้ แล้วก็ผมดูก่อนนะว่า ขาดทุน 12% เหรอ จริงๆมันก็น่าจะ ขนาดล็อต1ความเสี่ยง 25% ราคาเข้าซื้อนี่ จริงๆเราควรมาลากตรงนี้ โอเคเส้นราคา ตรงนี้ ก็จะเป็นกำไรอยู่ที่ 12% ขาดทุนอยู่ที่ 8 เดี๋ยวผมอาจจะณตรงนี้แล้วกัน กำไร 13% นะครับเราก็ตั้งสถานะอยู่ที่ 8% คือวิธีการตั้งตัว stop loss เนี่ยผมตั้งตรงนี้คือผมตั้งตรงที่เหนือเมฆ ไม่เหนือเมฆนี่ก็ ตรงนี้นะครับคือ นี่เป็นกราฟรายวันเพราะฉะนั้นมันต้องถือนานอยู่แล้วเป็นกราฟรายวันเพราะฉะนั้น จะตั้งให้ไกลกว่านี้หน่อยก็ได้แล้วมันแล้วแต่วิธีการพิจารณาการเปิด position ในการ short ในการ long ของพวกคุณนะครับ โอเคหลังจากนี้ มีแนวโน้มว่าจะลงเพราะฉะนั้น อันนี้ผมคาดการณ์ว่ามันจะลงแน่ๆ นะครับแต่ก็อย่าเชื่อผมหมดนะ ถ้าหากว่าคุณเสียเงินไม่ใช่เพราะผมนะทั้งนี้มันก็แล้วแต่ว่าคุณใช้เทคนิคอะไรคุณมีวิธีบริหารจัดการความเสี่ยงยังไงนะครับ สาวน้อยคนนี้ขอไม่รับสาว <laughs> น้อยคนนี้นะคะขอไม่รับผิดชอบในส่วนของเงินที่คุณเสียไปนะคะแค่นี้นะครับ ผม <laughs> โอเคผมได้อย่างชอบจริงๆชอบรูปผู้หญิงมากเลย โอเคต่อมาก็เป็น สัญญาซื้อขายล่วงหน้าน้ำตาลนะ เป็นอ้างอิงจาก Sugar Number 11 Future หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าน้ำตาลหมายเลข 11 นะครับ ซึ่งเป็นราคาน้ำตาลที่ผม คือบ้านผมเนี่ยเป็นเกษตรกรนะคือบ้านผมเป็นเกษตรกร ที่ บ้านผมเนี่ยปลูกไร่อ้อยปลูกอ้อย บ้านผมปลูกอ้อยแล้วก็ทำพวกเกษตรอะไรพวกนี้พวกราคาสินค้าเกษตรเนี่ยจะมี impact กับบ้านผมเยอะ นะครับก็เลยใส่ใจเรื่องของราคาน้ำตาล มากหน่อยเพราะว่าบ้านผมก็ปลูก พืชผลที่เกี่ยวกับน้ำตาลอย่างอ้อยพวกเนี้ยนะครับราคาน้ำตาลเนี่ยมีผลต่อ ราคาสินค้า พืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับอันนี้ ก่อนหน้านี้ผม มาดูไอ้ครั้งล่าสุดที่ผมดูเนี่ยผมเห็นราคาอยู่ตรงนี้ นะครับราคาอยู่ตรงนี้ จนตอนนี้ทำแบบนี้นะครับ ราคาได้ ผมไม่รู้ผมตั้งทำ เส้นนี้ทำไม นะครับโอเค ราคาณตอนนี้เนี่ยตกลงมาอยู่ที่ 18.79 นะครับ 18.79 นะครับ ทะลุเส้นก่อนหน้านี้ณวันที่ 5 สิงหาคมเนี่ย break out ตัวเส้น ราคา 18.26 นะครับ ขึ้นไปจนถึงราคา 10ราคาสูงสุดนะครับอยู่ที่ 19.76 แล้วก็ขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 20.36 นะครับหลังจากนั้นก็ตกลงมาอยู่ที่ 18.73 ซึ่งราคาน้ำตาลลงแล้ว นะครับราคาน้ำตาลลง ซึ่งในตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ราคาน้ำตาลมันไม่เคย ขึ้นสูงนะครับ เพราะว่าไม่ขึ้นสูงมานานถึง 3-4 ปีแล้วมั้งฮะที่ว่าราคาน้ำตาลไม่ขึ้นเลย นี่คือช่วงที่ ตั้งแต่ตรงนี้ช่วงตรงนี้ตั้งแต่ปี 2000 ประมาณปี 2017 เนี่ย มาจนถึงปี 2020 เนี่ยที่เป็นช่วงที่ราคาอ้อยตกต่ำที่สุดเนี่ยนะครับณวันที่ 21 เมษายนนะครับปี 2020 เนี่ยราคาอ้อยต่ำมาก ราคาเป็นช่วงที่ราคาอ้อยเนี่ยที่ผมขายเข้าโรงงานเนี่ยต่ำมาก และราคาน้ำตาลเนี่ยอยู่ที่ 9.606 นะครับ จนกระทั่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ 18.79 เนี่ยผมเดี๋ยวผมวัดก่อนนะ จากตรงนี้เนี่ยไปถึงตรงนี้เนี่ย นะครับ ถ้าหากว่าคุณเปิด position เนี่ย ซึ่งแน่นอนคุณคงไม่เปิด position ข้ามปีแน่นอน <laughs> เพราะมันเป็นช่วงปีระหว่างปี 2020 ถึง 2021 เนี่ย ถ้าคุณเปิด position ตั้งแต่ราคาต่ำสุดณปี 2020 เนี่ย มาจนถึงตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ย คุณจะได้กำไรถึง 111.74% เลยนะ ซึ่ง แน่นอนไม่มีใครเปิด position ข้ามปีแน่ๆ คุณบ้าไปแล้ว โอเค ต่อมาเรามาดูตัวของ indicator เราใช้ตัวชี้วัดทางสถิติอย่าง indicator กันอย่างเช่น expert token ที่ผมเขียน มีแนวโน้มขึ้นครับ ก็ราคาอยู่เหนือเส้นน้ำเงิน แล้วก็เมฆเขียว เมฆเขียว นะครับ เมฆเขียวขึ้นนะครับ ตรงนี้มีสัญญาณ sell นะครับ sell วันนี้ ซึ่ง ผมว่ามันก็น่าจะถึงเวลาที่มันจะลงแล้วล่ะ เพราะราคาตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมเนี่ย จนถึงวันเนี้ยนะครับ พฤษภาคม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ราคา ตรงนี้ก็น่าจะไอ้นี่ละ นะครับ ดูก่อนนะ ตั้งแต่ พฤษภาตั้งแต่ตรงนี้มาแล้วก็ ขึ้นมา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 เนี่ย ก็ขึ้นมาไม่หยุดนะ ราคามันก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ นี่อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า มัน overbought นะ แต่ ไม่ มันก็ไม่น่าจะ ระดับข้ามปีมันคงไม่อะไรหรอก เรามาดู RSI ก่อน RSI สอดคล้องกันนะครับ อันนี้ลง อันนี้ก็ลงนะครับ สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้น ไม่มี convergence ไม่มี convergence divergence อะไรทั้งนั้นนะครับใน RSI ราคานี้ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าดูจากตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น 1 เดือนนะ ผมจะดูภาพใหญ่ เนี่ยนะฮะ ราคาสูงสุดของราคาน้ำตาลเนี่ย มันสูงสุดอยู่ถึง ราคาสูงสุดเลยนะ อยู่ที่ 36 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะทะลุขึ้น มันมีโอกาสที่จะทะลุขึ้น ทะลุขึ้น มันอาจจะขึ้นมาที่ราคา 20 กว่าดอลก็ได้ 20 กว่าดอล ตอนนี้อาจจะขึ้นแต่ 20 กว่าดอล 20 ดอล ราคาเก่าที่เคยทำได้ หรือไม่อาจจะขึ้น ซึ่งอันนี้มันอยู่ในแนวโน้มที่ขา มันแนวโน้มขาขึ้นนะ ผมรู้สึกว่าราคาสินค้าเกษตรเนี่ย มันเป็นราคาที่วิเคราะห์อะไรพวกนี้ได้ยากมาก เพราะว่า มันไม่ค่อยมีใครเล่นกัน แล้วก็ปกติเนี่ย การนับเวฟอย่างเช่น Elliott Wave นะ หรือทฤษฎีดาวเนี่ย จะใช้กับหุ้น คริปโตเคอเรนซี อะไรพวกนี้มากกว่า Forex ก็ใช้ไม่ค่อยได้ การนับเวฟนะ มันก็ใช้ไม่ค่อยได้ Forex ราคาสินค้าเกษตรก็เลยเช่นกันนะ คาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆ โอเค เราอยู่กับราคาน้ำตาลเยอะแล้วนะครับ เรามาดูต่อมาดีกว่า ราคาไม้แปรรูปนะครับ อ้างอิงจากสัญญาตัวของ Random Length Lumber Future นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไม้แปรรูปสำหรับทำบ้านนะครับ มาดูราคากัน อ๋อ อันนี้เป็นกราฟรายวันนะฮะ ราคาไม้เคยขึ้นถึงสูงสุดอยู่ที่ 1,736 ดอลลาร์ ผมไม่รู้ว่าหน่วยต่อล็อตของสัญญาตัวนี้เนี่ยมันเท่าไหร่ ว่า1ล็อต1ขนาด1ล็อตเนี่ยมันเท่าไหร่ เขานับเป็นไม้นะ นับเป็นน้ำหนักตันไหม นับเป็นจำนวนแผ่นไหม อะไรพวกนี้ผมไม่แน่ใจ เมื่อก่อนราคามันขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 1,700 เลยนะ ราคาไม้น่ะ 1,700 ดอลลาร์เลยนะ จนตอนนี้ราคาตกลงมาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณการกลับตัวนะ มันพักราคาตรงนี้มันอาจจะขึ้นกลับตัวแล้วไม่ก็ขึ้นแล้วก็ลงมาต่อ โดยราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 600 กว่าดอล ราคา 600 ดอลนะครับ ไม้ราคา 600 ดอล อันนี้ตีเส้นไม่ค่อยได้ อันนี้บอกตัว support and resistance ได้ไม่ค่อยชัดเจน เฮ้ย แต่ตรงนี้บอกได้ ผมอาจจะวิเคราะห์ได้ไม่ค่อยเก่งมากนะ เพราะว่าผมอยู่กับโค้ด ไม่ได้อยู่กับ โอเค เป็นสีน้ำเงินดีกว่า ชอบสีน้ำเงิน โอเค เส้น support and resistance อยู่ที่ 711 ดอลลาร์นะครับ ราคาได้ทำการชนเส้นราคาตัวนี้ แล้วก็ลงมาต่อ ซึ่งมันเป็นความพยายามที่แบบว่าชนขึ้นเพื่อที่จะทะลุขึ้นไปต่อ แต่อาจจะไม่ มันเป็นไปได้2ทางก็คือมันจะเบรกขึ้นแล้วก็เบรกลง ณ ราคาตอนนี้มันอาจจะเบรกขึ้นเลยก็ได้ หรืออาจจะเบรกลง หรือไม่ก็เป็น sideway เป็น sideway นะครับ ผมอาจจะตีตรงนี้อีกเส้นหนึ่งก็ได้ นะครับ มันอาจจะวนอยู่ในกรอบนี้นะครับ อาจจะวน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 แล้วก็ขึ้น วนวนแล้วก็ลง เพราะฉะนั้นช่วงตรงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าต้องจับตาดู เพราะว่ามันเป็นช่วงของการกลับตัวแล้วนะครับ เรามาดู indicator อันนี้ก็บอกสัญญาณการกลับตัวนะ บอกสัญญาณ buy ตรงนี้แล้ว แล้วก็เด้งขึ้น มันเด้งขึ้นนะ เด้งขึ้นชนตัวของเส้นตัวนี้ และตัวเมฆมีแนวโน้มว่าจะกลับตัวนะครับ มีแนวโน้มที่จะกลับตัว แต่มันอาจจะไม่กลับตัวเร็วๆนี้ครับ มันอาจจะมากลับตัวนะตรงถึงจุดเนี้ยนะครับ เรามาดูตัวของ Indicator Built-in ตัว Ichimoku ดีกว่า Ichimoku Cloud ช่วงตรงนี้เป็นช่วงน่าจับตาดู ตัวเส้นสีเขียวเนี่ยผมไม่จำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าเส้นอะไร Baseline เหรอ หรือว่า Converge Line อันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเค ตัวเส้นนี้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน มัน sideway อยู่ในราคา นะ มัน sideway อยู่ในราคาตรงนี้ ไอ้เส้นเขียวเนี่ยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว ญี่ปุ่นนะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไร แต่เส้นตัวเนี้ยจริงๆเนี่ย ถ้าหากว่าเส้นมันเป็นแบบเนี้ย ถ้ามันอยู่นอกเส้นราคาแบบนี้ มันแปลว่ามันแนวโน้มลงนะครับ วิธีการดูอิชิโมกุเนี่ยให้ดูเส้นนี้ ถ้าเส้นนี้อยู่ใต้ราคาเนี่ย แล้วก็อยู่ห่างราคามากเนี่ย แปลว่ามันเป็นแนวโน้มราคาลดลงอย่างรุนแรง แต่ถ้าหากว่าราคา หากว่าเส้นสีเขียวเนี่ยมันอยู่ในราคาเนี่ย แปลว่ามัน sideway นะครับ และตอนนี้เนี่ยให้ดูเส้นสีน้ำเงินนะ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดงแล้ว เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มว่าตรงนี้เนี่ยแหละฮะที่แบบว่าจะกลับตัว มันอาจจะ sideway อยู่ในเมฆแถวนี้แล้วก็ขึ้นกลับไป ซึ่งมันมีความเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ RSI ก็มีแนวโน้มชี้ขึ้นนะครับ มีแนวโน้มชี้ขึ้น นี่ก็เป็นน่าจะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนน่าจะเป็น ก็จะถึงเวลาของการกลับตัวแล้วตัวราคาของไม้แปรรูป ซึ่ง ใช่ฮะราคาไม้แปรรูปมันมีแนวโน้มว่าจะขึ้น มีแนวโน้มว่าจะขึ้นมาก ทางนี้คุณอาจจะเปิด position ตรงนี้อาจจะเปิด position long นะครับ คุณอาจจะเปิด position long ในสัญญา future แล้วก็ รอให้ราคาขึ้น นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวของ สินค้าเกษตรกรรมมากสักเท่าไหร่ ผมเล่นตัวของ Bitcoin ผมเล่นตัวของ Bitcoin แล้วก็หุ้นบางตัวอย่างเช่นหุ้นไทยชื่อ BMSCI เนี่ยนะครับผมไม่ได้ใบ้หวยนะแต่ คือมันเป็นกองทุน ETF อ่ะจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ผลตอบแทนปีละ 15% ก็สวยหรูแล้วนะครับ โอเค จบไปสำหรับราคาไม้ โอเคแล้วก็ราคาแล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นราคาสินค้าตัวสุดท้ายของวันก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนื้อหมูไม่ติดมัน นะครับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนื้อหมูไม่ติดมัน มีไอเดียไหมอ๋อ ไม่มี อันนี้เป็นสัญญาณซื้อขายอย่างรุนแรง โอ้ ดูท่าไม่ดีเลยนะเนี่ย ราคาเนื้อหมูตกลงมาก็รุนแรงนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า เดี๋ยวดูบทวิเคราะห์เดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อน โอเคมีแกร็บด้วยว่ะ ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยเพราะมันทำให้ผมวิเคราะห์ยากการที่มีแกร็บระหว่างราคาแบบนี้นะฮะ ซึ่งถ้าว่าใครเล่นตัวของแกร็บราคาเป็นเนี่ยคุณสามารถทำกำไรได้จากแกร็บราคาได้ นะครับ ตรงนี้มีแกร็บราคา โดดมา เป็นราคาสินเป็นถ้ากราฟเป็นแบบนี้แล้วก็ถ้ามันแกร็บราคาแบบนี้แล้วก็ ผมจะไม่เล่น เพราะแน่นอนว่านี่เห็นไหม ราคามันขึ้นและแกร็บ วันต่อมามันก็ร่วงลงมาเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ ราคามันร่วงรุนแรงมากเลย จากที่ราคามันขึ้นอยู่ที่ปิดราคาปิดตรงนี้อยู่ที่112นะครับ112กว่าดอล ตรงตอนนี้จนตอนนี้ราคามันอยู่ที่ เหลือ90อ่ะ เหลือ90 80กว่าดอลลาร์เนี่ย ขาดทุนย่อยยับนะถ้าซื้อตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้วันต่อมาแล้วก็ตกลงมาเลยขาดทุนย่อยยับนะครับ เป็นสินทรัพย์ที่ถ้าสินทรัพย์ตัวไหนที่มันเป็นราคาแบบนี้แล้วก็ผมไม่เล่น สินทรัพย์อันตรายผมไม่เล่น นะครับไม่เล่นแน่นอน โอเค โหบอกยากว่ะอันนี้บอกยากว่ะ แต่มันแกร็บตรงนี้จนถึงตรงนี้ แต่ตรงนี้มันน่าจะตีเส้นตัวของ Support Resistance ได้ โอเค มาติดตรงนี้ โอเค ราคามันชนอยู่กับเส้นนี้นะครับ ชนอยู่กับเส้นนี้นะฮะ ชนตรงนี้ โอ้ ที่เหลือก็ <laughs> ได้แค่ตีเส้นตรงนี้ คือไอ้ตัวเนี้ย ถ้าว่าคุณเล่นตัวของ gap เป็นเนี่ย คุณสามารถที่จะทำกำไรกับมันได้ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมฮะ gap ถ้าเป็นสินทรัพย์ที่มี gap ระยะยาวแบบเนี้ย มันสามารถแบบว่าคุณซื้อตรงนี้แล้วก็ gap มันตรงนี้คุณได้กำไรเลย หรือถ้าคุณเปิด position short เนี่ย คุณสามารถเปิดตรงนี้แล้วก็ short ลงมาแล้วก็ได้กำไรทันทีได้เลย มันได้กำไรเร็วนะครับ มันมีวิธีการนับ gap อยู่ว่า gap 1 gap 2 gap 3อะไรพวกนี้ นับ gap ว่าถ้า gap แบบนี้ออก position อะไร ซื้อถูกนะครับ ซึ่งอันนี้ผมดูไม่ได้จริงๆ ผมดูไม่ได้จริงๆ ตัวราคาเนี่ยนะครับ โอเค ก็สำหรับในวิดีโอนี้เนี่ย ก็จบคลิปตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์ราคานะครับ ช่วงเดาราคากับฐิติกร <laughs> นะครับ โอ้ นี่เดือน 9นะผมทำคลิปตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 8นะอันนี้วันที่ 12 เดือน 9 ก็ห่างกันนานมากเลยตัววิดีโอเนี่ยนะฮะ โอเค ก็สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้จบคลิปแต่